สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกันแล้วกับสองสแลบนาซู่หนึ่งเนาะพี่น้องมืัอนี้ก็บยุ้ยคืออนเด้อร์บดีออกละเนื่องจากว่าหาลานนูไปแล้วหาออนเพียงในพี่น้องดาวหลาฮอดกลางคืนแต่ว่าม้าได้บบพะได้พี่น้องข้าแกะมือได้มืัอนี่สแลบสิพาทุกคนมาตามกระพุนกินเนาะพี่น้องถึงแบบว่าได้กินตามกระพุนเนาะมืัอนี่มันมีนะมันมีพักสลัดเนาะพี่น้องมีพักลายยาง แม่มากอกระมี่หรอแม่มากอกระมี่นะพี่น้องแฉะก<ม>็ขึ้นอยากตาั้มนะพี่น้องตื่นนอนนอนเวทนี่พี่น้องตื่นนอนขึ้นมาแล้วขึ้นอยากแม่ก็เลยสือกระปุกมากตามั้นน <c oughs> ม,นะ,น,มนะพี่น้องไม่ในี้ปอกนะเพื่อนห่อเมียพี่น้องเพคนบอกกินน้ำแฉะมันเพสคนวะแฉะสิเดืลุยผูเดียวกแต่ว่าแฉะเห็ดโบราณเนาะนี่อะไรเม็ดเม็ดกระทิ่นแฉะกะปอกไว้เรียบร้อยนะพี่น้องอน,อน,อน,นี่แล้วกามีอันจีปูพร้อมพี่น้อง ีปูมีเปอกดูปูปูหน้าด้วยพี่น้องมั่นด้อปูอยาวนคุดกันเลิกเลิกมีเปอก,กพอเผื่อสีได้บ่ลมอนงมนไงด้อพี่น้องจนโจกจนสุดก็ฮู้พี่น้องมาพี่น้องมานล้นะเฉลี่ยต่ำวันหยุดน้นนะองพ่อมหายน้ำเปิงกระปูห้ยมีเปอกนะมีแต่ว่าห้าถาใสาป่ปลาแดดกับ,บัมหนาวนาะพี่น้องมาพี่น,อาาน้องมาใส่ปลาแดดเรียบพัลเลียนที่กลางน่ะนะ นี่นะพี่น้อใส่ลงไปเด้ลายเลยพี่นนองแต่ห้าสีใส่หนาลงไปน้านมเลาห้าเอากระปุกลงไปอยอ้อจังบอกใครเนาะพี่เนาะใส่เม้า อันเฉลยต่หมากุูงมันอ่ะนะมีเอซีมาว่าเฉลยลืมใส่มะเขือเทศแมนลีฟพี่น้องเอ้ย <c oughs> มันมีอยู่มันอ่ะนมาขายตู้เย็นอ้าวล่ลืมใส่ก็เถิดหรือว่าหมักเลนนั่งพี่น้องเฉลยหมากสมุกๆมันหวานเด้อนี่มัมกเกาะอมเด้อพี่น้องนี่ มกอกบานฮะกัมะกอะพังไทยสิเอิญมะกอกือกันตีเนาะใช้ลงไปเบิร์ด้วยได้พี่นนองไว้บ้านพร้อมแหละพร้อมมะกอก้ามีปอากวาน้ไายแต้ ใส่น้าลงไปนะ้องพี่น้องมั้นะเม่ลาหเอากระปุนใส่นะมันงจังบอกลายนะ้องพี่น้องส่นใไ่ก่อนน่ดหนึ่ง เดาพี่น้องกระปุนกาไปซาวหนักก่อนเด้อพี่น้องมาใส่มันจังเสศษมันจังบ่ออืดเนาะพี่น้องมาเศษนี่หมดแล มกเล่นกับมีพี่น้องมกเล่งเนี่ยมากมพี่น้องเอองบิองพี่น้องเบิองสีขอมมากพี่น้องเบิองสีแล้วเข้าไปจัดผ้าสติกแล้วก็เดมีกระถินพี่น้อง ลุยมันมาพี่น้องลุยพักเขากับมีสลัดอย่างคับพักหอมนะพี่น้องมีกับปูก่อนจีปูมียปอกจีมือมีกระตินหาจ้าใส่มือแล้วด้วยพี่น้องม่ติดเซ็นมม,มันเซ็นกับปูนหซาลเล่เฮปร์เฟตนะเน,นี่ย

เชื่องรถค้าก็แลมมี่เนาะ เ็จีวะ่ะใชและเป็ดแขวกินบ่ได้บ่า่อยเห็นเคดคิปก,กินกินคือเกา่าเนาะไกินอย่างก่เก่าน่อหนึงกินดังัวหอมได้หมเนี่นทอนเฮ่งสิงะแหละเดี๋ยวเป็นเพื่อนมาถตงเดนอน มีป้อวาแข็งว่าเปง่งกับพี่ทรนะล้วนี่มัน็นแข็งแม่งแข็มือมันได้พีหน่อยกัปูยานเนี่ยจะไปะกินอะไหมามพอกแม่ mọc mà cọ mà nó đầm nó โแห่ะกโบบแมนเอ๋บาแมนมหน่อยูมน่อข้าวรล้โอ้ยไปิรลิกได้กับปูาาน่นะ หูสิห๋อกับพักสะลัดด้วยมนะั้งหอืม 嗯不知 คนก็จะมีไปไม่หรอกชิวในร้านมันน่ารู

Lui Chị đi xe tả à Mẹ bác chứ mắt lui nè Kinh nhã là phía nào chít kéo Kinh đằng có cao phía nào Kinh đằng có khó thở hết lên dây hết này nè bác Nhà ngàm có ngồi đi mẹ Kinh nhã Kinh ăn nhà Kinh không tháng để kinh mùa đại không để mùa đại

Đây mở à bảo Xem mở lỗ Đi tóc Đi có cả chắc em nữa rồi <cười> <cười> กินเน้แก่ยากินคือเกลาเนี่ยมากินเนาะพี่นนองลุยเหมือนลื่นอ่ะอย่ามวนบ่อยลืนย่น,อ,น,นอ่ะเมื่อกี้พอดิกนทำแก่คน หวากพริกติดพรกแข้งแล้วพีน่น้องสฉลม,กมักตกมพรกแห้งมากกว่า,วา,ามาทำพริกแห้เกินอไรแล้ว,ลวหาวเป็นหา เ,เ, you, yeah. เม,ม็ดกะจินอยากวิปปอกเข้มมาเป็นสัวนใหญ่เลยปะคะมีเม็ดกะทินทอาเม็กดกะทินหรือว่าเม็กดกระเสดประเทศไทยมีเม็ดกระเสดแล้วเนาะ อเด็กน้องเด็กน่ากันนะเขากินก่อนถ้ว่าบ่ไหวบ้าแหละไม่ยอมป้องเข็น่าพี่น้องเสร็จแล้วกัสิไรโจบคิดว่ายังนังเนาะยังน้นึงกับสิลุยต่อเนาะพี่น้องมันกินยากเนี่ยพี่น้องไปพอะกันไม่คลิปนะเนาะทำมากอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ห้สไลด์คลิปต่อไปเดี๋ยวพี่น้องกินหมกพริกเป็นกำ